ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่สองร้อยยี่สิบสี่
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
ณเมืองเทียนลู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนั่นสิ คนที่เดินอยู่นั่นน่ะ นั่นมันลินอูใช่ไหม ฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นคนที่มอบสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลกของพวกเรา ของสิ่งนั้นก็คือน้ำเต้าสังหารเซียน ให้กับศัตรูที่มาจากอาณาจักรเบื้องบน เพื่อช่วยคนรักของเขาใช่ไหม ฮะ เขานี่มันเห็นแก่ตัวเกินไปแล้ว การกระทำของเขาในครั้งนี้นะคอยดูเถอะในอนาคตอาจจะต้องมีผู้คนจำนวนมากต้องเสียสละเพราะเขา จะว่าไปนะ การกระทำของเขานี่มันช่างเห็นแก่ตัวจริงๆนั่นแหละ ฮ่าอีกฝ่ายนั้นเป็นถึงกูช้างเกอตัวตนที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ อัจฉริยะรุ่นใหม่ของโลกเรานะไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้เลยแม้แต่คนเดียว บ้าเอ้ย คนพวกนี้นินทาข้าได้แม้กระทั่งอยู่ต่อหน้าข้าแบบนี้เลยงั้นเหรอ เอ๊ะ นี่มัน ลินวู ทท่านท่านท่านเป็นใครกัน ท่านรู้จักชื่อของข้าได้ยังไง ข้าคือเทพีแห่งเทียนลู่ ฮะ เทเทพีแห่งเทียนลู่ เทพธิดาที่ผู้คนต่างกล่าวกันว่าเป็นคนที่คอยปกป้องเมืองเทียนลู่แห่งนี้อย่างนั้นเหรอ ข้าสามารถช่วยคนรักของเจ้าได้ อะไรนะ ท่านสามารถช่วยลู่หลัวได้จริงๆใช่ไหม ว่ากันว่าเทพีแห่งเทียนลู่เขาเป็นคนที่บ่มเพาะอยู่ในขั้นรู้แจ้งแล้ว ถ้าหากว่านางช่วยข้าจริงๆแล้วก็ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องสงสัยในตัวข้าหรอกนะ ทุกอย่างมันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว ที่จะต้องปกป้องสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในดินแดนรกร้างทั้งแปดแห่งและสิบอาณาจักร แต่เจ้าจะต้องให้คำมั่นสัญญากับข้าก่อน ว่าเจ้าจะไม่เปิดเผยตัวตนของข้า ได้เลยขอรับ แล้วท่านจะให้ข้าทำอะไรบ้าง อีกสามวันหลังจากนี้ เจ้าก็หาคนที่ไว้ใจได้ไปกับเจ้าเพื่อพบกับกูช้างเกอ แล้วข้าจะติดตามเจ้าไปอย่างลับๆ เยี่ยม เยี่ยมมาก ในที่สุดลู่หลัวก็ได้รับการช่วยเหลือแล้ว ลู่หลัวรอดแล้ว ทำไมเขาถึงตะโกนแบบนั้นกันล่ะ นี่เขาเสียสติไปแล้วงั้นเหรอ เขาคงจะเสียใจมากจนเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ ดูๆไปก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะนั่น ด้วยความช่วยเหลือของเทพีแห่งเทียนลู่ บางทีข้าอาจจะสามารถกำจัดกูช้างเกอเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะพบในอนาคตได้ <laughs> สวรรค์ไม่ได้ทอดทิ้งข้า สวรรค์ไม่ได้ทอดทิ้งคนดีเสมอไป ท่านอาจารย์ ท่านจะไปที่ทะเลแห่งเขตแดนนั่นจริงๆอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ ในฐานะที่ตัวข้านั้นเป็นเทพีแห่งเทียนลู่ นี่คือโชคชะตาของข้า อย่ามัวแต่คร่ำครวญถึงเรื่องนี้อีกเลยนะ ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ จากการได้ทำนายเรื่องของกูชางเกอทั้งสิบครั้ง เก้าครั้งท่านอาจารย์นั้นถูกโจมตี ส่วนอีกครั้งหนึ่งนั่น ท่านก็ยังคงมองเห็นเพียงแค่ความมืดมิดไม่มีที่สิ้นสุด ความแข็งแกร่งของเขาไม่อาจจะจินตนาการได้ ถึงแม้จะเป็นท่าน ท่านก็ยังไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้หรอก ท่านอาจารย์ ทำไมท่านถึงยังยืนกรานที่จะท้าทายเขาอีกกันล่ะ ตอนนี้โลกทั้งสองกำลังทำสงครามกันอยู่ ข้าไม่มีทางเลือกมากหรอกนะ ถึงแม้ว่าครั้งนี้ข้าจะไม่ไป แต่ว่าในที่สุด เขาก็จะต้องมาหาข้าอยู่ดีนั่นแหละ ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเติบโตและแบกรับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่เหล่านี้แล้ว ถ้าหากข้าไม่สามารถกลับมาจากการเดินทางครั้งนี้ได้ ความปลอดภัยของเมืองเทียนลู่ทั้งหมดจะตกอยู่ในมือของเจ้า เออ เออ อย่าเสียใจไปเลยนะ อย่าเพิ่งมองโลกในแง่ร้ายนัก ถึงยังไงซะ กูช้างเกอก็เป็นเพียงแค่คนรุ่นใหม่เท่านั้น ข้านั้นเป็นถึงเทพีแห่งเทียนลู่เลยนะ ข้าจะกลับมาอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน เป็นไงบ้าง ตัดสินใจได้แล้วหรือยัง ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไร ไม่ว่าเจ้าจะเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหน เจ้าก็ไม่สามารถทำให้ข้าทรยศต่อแปดดินแดนรกร้างและสิบอาณาจักรได้หรอกนะ เจ้านี่มันทำให้ข้าเสียเวลาซะจริงๆเฉินซุน ไปเรียนเอ๋อได้บอกทุกอย่างกับเจ้าแล้วใช่ไหม ใช่แล้วเจ้าค่ะ นายท่าน นางได้เล่าทุกอย่างให้ข้าได้ฟังแล้ว เอิม จัดการได้เลย ทราบแล้วค่ะ นายท่าน นางคิดจะทำอะไรกัน <laughs> เอ๊ะ นี่เจ้า อืม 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 ท่านยายลู่ สถานที่ที่กูช้างเกินนั้นให้พวกเราไปเจอ อยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรอ อยู่ไม่ไกลแล้วล่ะ เขาเลือกที่นัดพบเป็นบริเวณของขอบสนามรบ อาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าเจ้าจะไม่กล้ามาก็เป็นได้ ไอ้เจ้าสารเลวนั่นนี่มันดูถูกข้าเกินไปแล้ว หัวใจของข้านั้นแข็งแกร่งดังหินผาข้าไม่ใช่คนเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆหรอกนะ หลังจากที่ได้ช่วยคนรักของเจ้าได้แล้ว รีบพาทุกคนหลบหนีไปให้เร็วที่สุด ท่านเทพธิดาแห่งเทียนลู่แล้วท่านล่ะขอรับ ข้าจะเป็นคนคอยคุ้มกันพวกเจ้าจากการหลบหนีจากด้านหลัง แล้วก็อีกอย่างข้าจะกำจัดภัยคุกคามในอนาคตของแปดดินแดนรกร้างและสิบอาณาจักรด้วย โอ้โอ้โอ้ ต้องต่อเวลามากเลยนะเนี่ยเจ้านี่ถือเป็นผู้ฝึกยุทธที่มีความรักที่บริสุทธิ์ซะจริงๆกูช้างเกอร์ คุณหนู ข้ามาที่นี่ตามคำเรียกร้องของเจ้าแล้วบอกข้ามาสิข้าควรจะทำยังไงเจ้าถึงจะคืนลู่หลัวมาให้กับข้า ลินวู เจ้า ทำไมเจ้าถึงได้โง่แบบนี้ ลู่หลัวเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นอะไร รีบหนีไปซะรีบหนีไปไม่ต้องมาช่วยข้า โอ้โห นี่มันบทพระเอกนางเอกชัดๆการแสดงออกของพวกเจ้าทั้งสองคนมันทำให้ข้าอินและก็ซาบซึ้งใจเหลือเกิน กูช้างเกอ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าต้องการอะไรกันแน่ เออ ข้ามีอะไรให้เจ้าทำนิดหน่อย นี่เจ้าคิดว่าคำพูดของเจ้ามันจะยังเชื่อถือได้อีกอย่างนั้นเหรอ เจ้ามันก็เป็นเพียงแค่ไอ้สารเลวน่ารังเกียจเท่านั้น อย่ามาพูดจาอวดดีให้มันมากนัก เจ้ามีทางเลือกหรือไงกัน อึกอ้าอ้า ข้าละสงสัยจริงๆถ้าปล่อยเธอไปในทะเลแห่งเขตแดนนี่ เธอจะสามารถทนรับแรงกระแทกจากคลื่นของทะเลได้หรือเปล่านะ ร่างของเธอจะโดนกระแทกจะโดนทุบจนแหลกกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือเปล่านะ คุณหนู หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยเธอเดี๋ยวนี้เลยนะมามาพวกเรามาคุยกันก็ได้ ลินวูหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าทำตามที่เขาพูดเด็ดขาดเขาต้องการให้เจ้าทำหน้าที่เป็นสายลับของเขา และทำลายแกนกลางของรูปแบบค่ายกลป้องกันของเมืองเทียนลู่ แต่แต่ว่า ลู่หลัว ลินวู ข้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะ ที่ได้เห็นว่าเจ้าต้องการมาช่วยชีวิตของข้าแบบนี้ ถึงแม้ว่าข้าจะต้องตายไปจริงๆ ข้าก็ไม่รู้สึกเสียใจอะไรแล้วล่ะ ลู่หลัว ข้า ข้า สิ่งที่นางพูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าต้องการให้เจ้าทำ ว่ายังไงล่ะ ถ้าเจ้าตกลงที่จะทำ ข้าก็จะปล่อยนางไป แต่ถ้าหากเจ้าไม่สามารถทำตามข้อตกลงที่ข้าต้องการได้ เช่นนั้นเจ้าก็ไปอธิษฐานกับไอ้ไข่วัดเจดีย์เองก็แล้วกัน ขอให้ชาติหน้าเจ้าได้มีโอกาสได้เจอกับนางอีกครั้ง จะให้ข้าทรยศต่อแปดดินแดนรกร้างสิบอาณาจักรอย่างนั้นเหรอ ไม่นะลินวูเจ้าจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ เรื่องนั้นข้าทำไม่ได้และข้าก็ไม่สามารถปล่อยให้ลู่หลัวตายได้เหมือนกัน พลังโจมตีที่พุ่งตรงไปหากูชางเกอได้ระเบิดและปะทะเข้าเต็มๆแต่ว่าพลังที่พุ่งตรงไปหาลูกน้องของกูชางเกอได้สลายไปเป็นเพียงแค่การโจมตีหลอก บ้าเอ้ยการโจมตีเมื่อกี้มันต้องการให้ข้าหลบเท่านั้นมันไม่ได้โจมตีจริงๆเร็วเข้ารีบไปช่วยนางกันเถอะ ข้าไม่รู้ว่าการโจมตีเมื่อกี้มีใครอยู่เบื้องหลังแต่การโจมตีเมื่อกี้มันช่วยพวกเราได้มาก ฮะคิดว่าจะหนีได้อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรแล้วนะ ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว กูช้างเกอถ้าหากว่าครั้งหน้าพวกเราได้เจอกันอีกเมื่อถึงครานั้นข้าจะไม่วิ่งหนีแบบนี้อีกแล้ว น้อยพวกมันหนีไปแล้ว อาต้าเจ้าจงตามพวกมันไปซะ ข้าก็รู้อยู่หรอกนะ ว่าพวกเขาจะต้องมีคนที่ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเป็นคนอย่างเจ้า ทักษะพิชิตสวรรค์ เจ้าก็คงจะเป็นเทพีแห่งเทียนลู่ผู้ที่ได้สังหารผู้รู้แจ้งหลายคนจากอาณาจักรเบื้องบนของข้าไปใช่ไหม ถึงแม้ว่าเจ้าจะรู้ตัวตนของข้า และมันอย่างไรกันล่ะ เพราะถึงยังไงซะ วันนี้ที่นี่ มันจะเป็นสถานที่ตายของเจ้า